Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ พบกับคลิปแรกของพวกเรา Exitgames ก็วันนี้จะมารีวิวเกม EOS หรือว่า Echo of Soul นะครับ ก็เกมนี้ Open Beta เป็นวันแรกก็พวกเราก็จะมารีวิวพวก skill พวกอาชีพ หรือ interface ภายในเกมนะครับ ก็เชิญรับชมกันได้เลย อ่าเอาละครับมาถึงหน้าเลือกอาชีพกันแล้วนะครับ ก็เกมนี้มีทั้งหมด ห้า อาชีพนะก็จะมี Warrior มี Rogue มี Guardian มี Sorcerer แล้วก็ Archer นะครับ ก็สำหรับอาชีพ Warrior ก็จะเป็นพวกพวกแบบว่า ใช้ดาบอะไรประมาณนี้ก็จะสามารถแบ่งสายตอนเลเวลหลังๆได้ก็คือเป็นสาย Raid กับ Defense Raid ก็จะเป็นพวกประมาณว่าโจมตีแรงอะไรอย่างนี้ก็ Defense ก็จะเป็นพวกป้องกัน ส่วนอาชีพ Rogue ก็เป็นแบบว่าพวก Assassin พวกอะไรประมาณนี้แบบพวกเน้นใช้ skill ตัวเดียวหรืออะไรอย่างนี้ก็จะแบ่งเป็นสาย Assault กับ Venom ก็ Assault ก็จะเป็นพวกก็เนี่ยโจมตีเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วด้วยการโจมตีที่ต่อเนื่องส่วน Venom ก็จะเน้นพวก skill พิษหรืออะไรประมาณนี้ก็ส่วน Guardian จะเป็นเป็นแนวแบบว่าสาย พี วี พี ก็จะเป็น Storm กับ Earth นะครับ ส่วน Sorcerer ก็จะเป็นนักเวทก็จะแบ่งเป็นสาย Flame กับ Freezing แข็ง ส่วน Archer เป็นนักธนูก็จะแบ่งเป็นสาย Shooter กับ Tuner ก็เราจะเลือกอาชีพเอาเป็น Sorcerer แล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้ผมสร้างตัวละครเสร็จแล้วก็มาดู interface เกมกันเลยก็จะมี อันแรกก็จะเป็น character ก็คือจะบอกว่าเราใส่อาวุธหรือว่าใส่พวกไอชุดอะไรงี้ไว้บ้างนะครับแล้วก็บอก stat พวก attack ของเรามีเท่าไหร่ defense เรามีเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ส่วน achievement ก็คือเหมือนพวกรางวัลความสำเร็จก็คือได้จากการแบบเป็นความสำเร็จภายในเกมก็คือกำจัด monster ร้อยตัว หรือว่าจะเป็นพวกทำ quest จบร้อย quest อย่างเงี้ยครับส่วนระบบ quest ก็ระบบ quest ในเกมนี้ก็จะมีอยู่สองแบบก็คือเป็นเนื้อเรื่องเป็นระบบ quest เนื้อเรื่องกับเป็น quest ที่ย่อยนะครับ ก็สามารถเลือกทำกันได้ตามใจชอบเลย ก็ ปุ๊บก็จะมีทั้งหมดสามสิบช่อง แล้วก็สามารถใส่กระเป๋าเพิ่มได้สี่ช่อง นะฮะก็ที่เขาให้มาเริ่มแรกก็จะมี Beginner Magic Bandage ก็ เอาไว้ใช้กดเพิ่มพลัง ชีวิตก็ แต่ไม่สามารถใช้ตอนต่อสู้ได้นะครับ ก็คือจะต้องแบบนั่งอยู่ว่าไม่โดน monster ตีอย่างนี้ แต่ถ้าเป็น potion ก็สามารถใช้ตอนต่อสู้ได้เลย แต่ว่า ในร้านค้ามันจะขายราคาที่ค่อนข้างแพงหน่อยครับ ก็จะมี cooldown ที่นานกว่า bandage ด้วย แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น อาหารก็คือเกมนี้มีระบบ ค่าความอิ่มหรือว่า energy ด้วยนะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นศูนย์ทับพันห้าร้อยหรือศูนย์ทับหนึ่งพันก็คือ ถ้าเรากินอาหารเข้าไปเนี่ย ที่มัน ถึงระดับหนึ่งก็คือเราก็จะได้ buff buff พวกค่า stat ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าถ้ากิน ถ้าไม่กินก็คือจะไม่ได้ buff ไม่ได้ buff เพิ่ม stat แล้วก็ต่อไปเป็นระบบตรวจสอบ item คือ item มันจะขึ้นว่ายังไม่ได้ตรวจสอบ ก็คือเหมือนเราไม่ได้ ส่องดูว่า option item นี้มันมีอะไรบ้าง ก็คือสามารถกดตรงนี้ก็ ส่องดู option ภายใน item ได้ แล้วก็มีจัดการกระเป๋าดูแบบ เรียงกระเป๋าให้มันดู ดูดีอ่ะ ต่อไปเป็นระบบ skill เราจะมีหน้าต่างโชว์ damage ว่า เราใช้ skill อันนี้อันนี้ใช้กับ monster ไปแล้วมันเข้าไปเท่าไหร่ ต่อไปก็จะเป็น craft skill craft skill เนี่ยก็จะเป็นเหมือนพวกทักษะเสริม ก็จะมี Alchemist Jeweler แล้วก็ Collector นะครับ ก็ เป็นเหมือนเอาไว้แบบว่าอย่างพวกเชฟอะไรเงี้ย ก็ทำอาหารขึ้นมากิน พวก blacksmith ก็ตีของ alchemist ทำยาอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มันจะมีระบบ สัตว์เลี้ยงคือระบบ pet ก็ สัตว์เลี้ยงนี่ก็จะช่วยพวกแบบว่าเก็บของ หรือว่าเป็นเพิ่มช่องในกระเป๋าหรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่ตัว ต่อไปก็จะเป็นระบบ soul คือ ไม่ไม่ skill ก่อนแล้วกัน ก็ skill ก็จะมีอ่า อันนี้คือ skill ที่สามารถใช้ร่วมกันได้ทั้งสองสายเลยเหมือนเป็น skill หลักนะครับ ส่วน คลาสที่สองก็คือจะสามารถ เลือกได้ตอนเวลสิบก็คือสามารถกด up ได้เลยว่าเราจะเลือกสายไหน คือพอเวลสิบปุ๊บเราก็สามารถเลือกเลยว่าเราจะเป็นเป็น talent หรือว่า fishing talent อ่า ไม่ใช่ละนะ ต่อไปก็จะเป็นระบบ soul soul ก็คือเหมือนประมาณว่าเป็น skill buff ก็เวลาตี monster มาจะได้ค่า soul มาแล้วก็เราก็ไปอัพพวก soul skill จะเป็นแต่ละสายนะครับ ถ้าเป็น Courage ก็จะเป็นพวกเพิ่มพลังโจมตีกับความเร็วในการโจมตี ส่วน Peace ก็จะเป็นพลังชีวิตเพิ่มขึ้น แล้วก็เกียวก็ เป็นพวกสายป้องกันนะครับ ส่วน Hope ก็จะเป็นพวกเพิ่ม critical หรือว่าเจาะเกราะก็เหมาะกับพวกสายโจมตี อ่าก็แล้วเวลากดใช้ soul ก็จะเพิ่ม อี พี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ต้องใช้ soul ถึงสองอัน เพื่อกดใช้ในหนึ่งครั้ง แล้วก็ cooldown นี่ค่อนข้างนานหน่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบวินาที ก็คือเนี่ยเวลาจะกดใช้ก็กดที่ตรงนี้ครับ แล้วมันจะให้เลือก อ๋อฮะกดเลือกที่ตรงนี้ อันนี้เราเลือกที่พีทสายพีทนะครับ ก็ นะส่วนต่อไปก็เป็น ระบบ พี วี พี ก็คือจะมี พี วี พี Matching ก็คือ เลือกเข้าไปเพื่อเข้าสู่สนาม พี วี พี นั่นเอง แล้วก็ เวลา พี วี พี เนี่ย พี วี พี เสร็จก็จะได้พวก อี พี กับจะมีภารกิจในสนาม พี วี พี อะครับ ก็คือเราได้ลองเล่นมาแล้วตอน closed beta ต่อไปก็จะเป็นระบบ dungeon ก็ เป็นพวกลงดันนะเนาะ ก็ ลงกับเพื่อนๆลงไปหาของอะไรประมาณนี้ สามารถหาที่ได้ แล้วก็ ระบบ Infinity ก็จะมีพวก คิวกับระบบ เพื่อนนั่นเอง เนาะ มีระบบของ ถุย แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Cash Shop นั่นเองก็ ไม่ใช่ก็ Cash Shop ก็ อ่า ก็จะเป็นแนวแบบพวกเทพทูอะไรประมาณนั้น อ่าซึ่งก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีแล้วกัน
มีบ้างเป็นต้นไม้
แล้วก็ผมว่าก็ รูปร่างหน้าตา ในภายในเกมก็โอเคครับผมว่าอยู่ในก็สวย สวยนะ ก็ อ่าเราจะมาลองลองเล่นเบื้องต้นให้ดู อ่าก็ เปิดได้ด้วย
มีเรื่องอะไรเหรอถึงมาหาข้า
เรื่องอะไรอ่ะไม่มีหรอก อ่ะเราลองกดเราไปดู ครับครับโอเคโอ้โหแหลกนี่เอง อ่ะก็ลองกันดูที่ skill อ่า teleport คือคือผมไม่เคยเล่นอาชีพนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ขอให้พรแห่งวอทันจงสถิตแด่ท่าน
โอเค เราไม่ฟังเราไม่ฟังตอนเริ่มแรกเลยแล้วกันขี้เกียจฟังคลิปนะ เอาเรียนรู้ทักษะกับ อ่า
ขี่
อืมคีรอนก็ได้
ยินดีที่ได้รู้จัก
ไม่รู้การว่าอะไรเหมือนกัน โอเค
ไม่มีนะครับ
เราไม่ยินดีแล้วบอกว่าสร้างหุ่นไล่กาโดย dummy assemble box ก็มาตรงนี้ ผมว่าระบบ quest ในเกมมันก็โอเคนะ คือแบบถ้าสมมติเป็น quest ที่ใช้ของก็คือมันจะขึ้นรูปของมาให้ข้างๆเลย นี้เราก็กดดูให้สร้างหุ่นแล้วก็ให้ทำลาย ลองดู skill ลายนานเหลือเกิน
ท่านประสบความสำเร็จครั้งใหม่แล้ว
คือผมไปเห็นอาชีพนี้อยู่ก็คือถ้าเป็นสายถ้าเป็นสาย Flame Talent ก็จะเป็นพวก ออกแนวที่จะโจมตีแรงแต่ว่า ใช้เวลาไล่ skill อะค่อนข้างนานแต่ส่วน ถ้าเป็นสาย น้ำแข็งก็ส่วนใหญ่จะเป็นไล่ไวครับ เป็นพวก skill ที่มันจะแบบ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ไล่ค่อนข้างไวอยู่ โอเค โอเค จะสำเร็จไปละต่อไปก็เป็นเรียนรู้ทักษะกับ กราเนีย ผมยังไม่ได้กินไข่ดาวอ้าวลองกินเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นตรงนี้ครับ เนี่ยมันก็จะบวกขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ค่าความอิ่มก็เพิ่มไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด มันให้ผมลงไปตรงไหนเนี่ย ทางนู้นเหรอ ใช่ไหม teleport ก็ไม่บอก
เท่ดีเท่ดี
มีเรื่องอะไรเหรอถึงมาหาข้า
พูด ทั้งเมืองเลยนะ บอกว่าให้รวบรวม รวบรวมดอกไม้ ที่ตรงไหนเนี่ย
มันจะมีบอกอยู่ในแมป ถ้า quest ลำดับที่หนึ่งก็จะขึ้นเลขหนึ่งอยู่บนแมป
อืมถ้า quest ลำดับที่หนึ่งก็ ก็จะบอกว่า quest ต้องไปทำที่ตรงไหนครับก็สะดวกดี โอ้โหเปียกน้ำแล้วมั้งเนี่ย กด F
กดติดตาม
กด อ๋อคือกดปุ่มตรงกลางของเมาส์อ่ะคือจะเป็นการวิ่งแบบ auto คือมัน ไปทางไหนนี้
ไม่ถูกถูก
อ่าอ่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเล่นเบื้องต้นก็ เพื่อนๆที่สนใจเล่นเกมนี้ก็คือเกม อี โอ เอส ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี โอ เอส ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือว่า ถ้าต้องการติดตามข่าวสารก็ เข้าไปที่ Facebook ดอท คอม สแลช อี โอ เอส ไทย ก็เข้าไป ข่าวสารภายในเกมว่ากิจกรรมมีอะไร ก็ อ่าเดี๋ยวพวกเราจะแปะลิงก์ของเกมไว้ที่ด้านใต้คลิปของพวกเรานะครับ ก็ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของพวกเราถ้า มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ
มาติดตรงได้
ก็ อ่าติชมได้หรือคอมเมนต์ที่คลิปของพวกเราได้เลย
บอกดีๆอย่าด่าไม่เอาไม่ชอบ
เฮ้ยด่าก็เอาไว้แบบ
เอาด่ากู
นี่ไง ไม่ด่าก็คือแบบว่าคำติชมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ก็บอกเฉยๆก็ได
แก้ไขทีหลัง อ่าโอเค
้ไง
โอเค ก็ ถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ ก็ พวกเราจะมีเกมอะไรมาใหม่หรือว่า
เป็นเก่า
อ่า เกมเก่าหรือเกมใหม่อะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับ ที่channel ของพวกเราเลย Exit Game วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ